สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Battlefield Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น Battlefield Mobile ในเวอร์ชันใหม่นะครับรู้สึกว่าจะมี map ใหม่ในส่วนของตัว map หิมะแต่ map ตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่าเข้ามาตั้งแต่ตัวอัปเดตครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับสำหรับ map ตัวนี้ท่านผู้ชมครับโดยรวมนะตอนนี้มีทั้งหมด 4 โหมดการเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปแนะนำอีกทีนึงเนาะเรามากันเลยดีกว่านะครับผมตัวกราฟิกได้รับการพัฒนาให้ดูอลังการงานสร้างยิ่งขึ้นนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะติดโทนแบบออกปึ๊ดๆไปนิดนึงนะครับอันนี้แค่ความรู้สึกส่วนตัวของผมคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมไปกันเลยเราไปบุกกันเลยนะครับเราจะไปโดนเขายิงกันหรือว่าจะไปยิงเขาก็อีกเรื่องหนึ่งนะ วิ่งกันยาวๆครับผม จัดไปหนึ่งครับผมสวย เราไปข้างหน้ากันต่อเลยท่านผู้ชม เอา ทำไมลูกพี่ออกมากันมาเยอะจังเลยโอ้ยด้านข้างโดนโอ้โหด้านข้างมาอีก2หลบไม่ทันครับ <laughs> เยอะเกินไปเดี๋ยวเราเลือกลงตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้แล้วกันโอเค ด่านนี้จะมีแค่รถมอเตอร์ไซค์มั้งที่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นสี่ล้ออ่ะเขาเรียกรถอะไร ผมจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ ก็เลยแบบไม่เรียกดีกว่านะครับเดี๋ยวเรียกไปก็ผิดเนาะ เรามาทางด้านนี้กันดีกว่าท่านผู้ชมครับไอ้ โหยิงกันแบบให้พึบ ให้พึบให้พึบให้พึบโอ้โห ยังไงพ่อหนุ่มโอ้ยโดนยิงตัวหนึ่งโดนตัวหนึ่ง คือโหมดแบบนี้มันแบบแมปไม่ได้อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนักท่านผู้ชมครับดูดิ เราอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ <laughs> จุดที่ต้องการนะอ่ะลงจุดนี้ เอาลงไม่ได้แล้วจุดโดนยึดไปแล้ว โอ้ my god มีรถถังไหมเนี่ย เอ๊ะเหมือนจะมีรถถังด้วยเหรอ ใช่ไหม แบบนี้มีรถถังนะครับตอนแรกเห็นแค่ไอ้รถสี่ล้อนะครับ <laughs> เรียกไม่ถูกก็เรียกรถสี่ล้อแล้วกันเอายิงขา <laughs> ยิงขา <laughs> ลูกพี่เอารถถังอัดขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> แม่งโคตรโหดอ่ะคือเอางี้เลยเหรอ <laughs> ของจริงว่ะ คือยิงไม่ได้เอารถถังอัดจ่อๆเลยนะโคตรจริงอ่ะโคตรโหดอ่ะ โคตรโหดเอาไป โยนไป โยนไป อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เรียบร้อยอีกหนึ่งครับผม รถถังข้างหลังนี่ของจริงนะครับ ต่อกันเล็กน้อยนะครับผมตอนนี้เรามี RPG แล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะสอยรถถังชาวบ้านชาวช่องเขาอ้าวตก Oh my god oh my god oh my god เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เวอร์เลยเดินเดินอยู่แม่งร่วงลงมา อยู่ในเทือกเขาอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาเจอ RPG กันหน่อยเนาะ เวลาเราปลดล็อก rank อะครับมันจะได้อาวุธ RPG มาด้วยนะครับนะสำหรับ rank แรกเนาะ ขอสักหน่อยครับขอสักหน่อย ตูม ขอสักหน่อย ตีเฮ้ยเฮ้ยลูกพี่ ยิงลงพื้นโอ้โหไม่ทัน <laughs> กะว่าจะเล่น RPG สอยกันสักหน่อยนะผู้ชมครับ เซ็งเลยนะตอนแรกเราเล่นอยู่โซนนี้ใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นtutorial ต่อนะครับมันจะย้ายมาอยู่บริเวณโซนด้านล่างตรงนี้แทนนะครับ คือโหมดการเล่นยังมีทั้งหมด4โหมดนะครับมีโหมดที่เป็น minimap เล็กๆด้วยนะครับผม กราฟิก ใช้ได้นะครับดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราแบบรบกันข้างล่างแทนนะอยู่ในซอกเขาหรือช่องแคบอารยธรรมอะไรบางอย่างนะผู้ชมครับ <laughs> RPG เราก็แบบได้ยิงนะแต่ไม่โดนใครเลยหรือเปล่า วิ่งกันต่อจ้า เขากำลังบุกกันอยู่ ไปครับไปพับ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  โอเค นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่ทางขวามือทางขวามือทางขวามือ เอ้าหนีไปไหนลูกพี่ โอ้ยโดนระเบิด ถอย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 ตุ้ม รอดแบบบุดหวิดนะครับรอดแบบบุดหวิด คือมันห้ามออกนอกโซนนะถ้าสมมติว่ามันบังคับโซนแบบนี้นะครับมันจะเลือดลดนะถ้าออกนอกโซนนะครับ มัน fix มา มัน fix มามัน fix มา โอเค เดี๋ยวลองปืนพกกันบ้างเด้ โอ้ โอ้ my god ยังไม่ได้ยิงเลยลูกพี่ใจเย็นนะครับกำลังลองปืนพกอยู่เลยเดี๋ยวมาลองปืนพกกันนะผู้ชมครับเมื่อกี้เราจะลองแล้วเราไม่ได้ลองใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองคราวนี้กันฟึบ โอเคโอ้ย เรียบร้อยครับจบแล้วก็ gameplay ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่ชม gameplay กันไปแล้วท่านผู้ชมทีนี้ก็จะมีเมนูต่างๆที่เยอะขึ้นกว่าเวอร์ชันก่อนนะครับเวอร์ชันก่อนมีแค่ปุ่ม start ก็คือไปเล่นเลยนะครับไม่รู้อะไรเลย <laughs> ก็คือเขาสุ่มให้ทั้งผู้เล่นทั้งอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับน่าจะมีตัวนี้นี่ครับที่เราสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาได้อีก3อะไรทำนองนี้นะครับหรือจะเป็น clan อะไรแบบนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับมันล็อกอยู่นะมันไม่บอกด้วยว่ามันสามารถปลดล็อกนะตอนนี้ได้เลยหรือเปล่านะครับแล้วก็มี Battle Pass นะครับมีแน่นอนเนาะแล้วก็ตัวนี้มีแล้วนะครับ Command Center ก็จะเป็นพวก quest ต่างๆเวลาที่เราทำภารกิจสำเร็จเราก็จะได้เงินพวกนี้นะครับเอาไปใช้ซื้อของกันนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ด้านซ้ายบนนะครับที่เป็น rank level นะครับเนี่ยมันปลดล็อกนะครับมันก็จะมีของต่างๆเฮ้ยมีโดรนด้วยเหรอเฮ้ยมีโดรนด้วย เอาเรื่องนะ โอเคปลดล็อกพวกปืนต่างๆนะครับแล้วปืนพวกนี้ใช้เงินซื้อด้วยนะสำหรับการปลดล็อกนะครับมีอีเวนต์อยู่ด้านซ้ายมือนะครับมี store นะครับแล้วก็ตัวนี้คือมันยังไม่ปลดล็อกอะไรเลยช่องแชทก็ยังไม่ปลดล็อกให้แบบได้ใช้กันนะครับคือเหมือนเขาค่อยๆปล่อย feature ต่างๆมาหรือว่าฟังก์ชันต่างๆให้เราได้ทดลองใช้งานกันนั่นเองท่านผู้ชมครับส่วนโหมดการเล่นนะครับนะตอนนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด4โหมดนะครับเป็น team deathmatch แบบปกติ 16 vs 16 นะครับแล้วก็เป็น team deathmatch ขนาดเล็กแบบที่เล่นให้ดูเมื่อกี้นะครับ8 vs 8 เนาะ แล้วก็นี่ครับ Conquest นะครับโหมด Conquest เนาะ ยึดจุดชิงธงนะครับนี่ครับ 16 vs 16 แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับตัวนี้เนาะก็เป็นโหมดสุดท้ายนะครับการโจมตีการตั้งรับอะไรทำนองนี้นะครับถ้าผมเข้าใจโหมดรัดไม่ผิดนะอ่านถูกอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะสำหรับตัวโหมดสุดท้ายนะครับก็จะมีคร่าวๆหลักๆประมาณนี้ท่านผู้ชมครับสำหรับการปรับแต่งตัวละครนะครับมาที่ loadout นะครับเวลาที่เราจะปรับพวกอาวุธปืนต่างๆนะครับเราสามารถปรับแต่งตัวนี้ได้เลยนะครับปืนนะครับเราสามารถ unlock ด้วยเงินในเกมนะครับบางอันมันก็บังคับ rank ด้วยนะครับ ต้องปลดล็อก rank ก่อนเราถึงจะสามารถซื้อพวกอาวุธปืนต่างๆได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ ก็มีเยอะขึ้นนะ sniper ตอนนี้ก็ปลดล็อกแล้วนะครับเราสามารถซื้อไปใช้งานได้แล้วนั่นเองเนาะสำหรับใครอยากไปยิงชาวบ้านเขานะครับตรงนี้ก็เซตได้เลยนะครับเราจะเอาไว้อันแรกนะครับอันที่2อันที่3อันที่4นะครับก็เลือกนะเอาอาวุธให้แตกต่างกันนะครับเวลาที่เราไปเล่นจริงนะครับเราจะได้สลับตัวละครไปมาได้นั่นเองท่านผู้ชมครับส่วนสุดท้ายการตั้งค่ากราฟิกด้านขวาบนเลยนะครับตัวกราฟิกเนาะนะตอนนี้ก็มีปรับ Max นะครับ High แล้วก็มีปรับพวกรอยหยักลบรอยยงรอยหยักอะไรแบบนี้สามารถปรับแต่งได้แล้วนั่นเองท่านผู้ชมการหันจอนะครับก็อยู่ตรงนี้ลองเซตดูนะผมใช้ค่า default เฉยๆเนาะ Control นะครับ จะใช้ Auto Fire หรือเปล่าหรือว่า Disable นะครับถ้าอยากใช้ก็ Enable ไปนะครับ Auto Fire เนาะตรงนี้ท่านผู้ชมครับส่วนการปรับปุ่มก็มาตรงนี้นะครับนี่ก็มีให้เซตเพิ่มเติมอีกนะว่าจะ Auto Fire แบบไหน นะครับ ส่วนปุ่มต่างๆนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ HUD นะครับที่เป็นปุ่มเนี่ยเราลองเข้ามาเซตกันได้เลยนะครับตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเซตกันเป็นนะเพราะว่าแค่กด apply นะครับประมาณนั้นวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจ Battlefield Mobile ก็ลองดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ